Hi everyone, welcome back to the channel. Today we're driving the 2026 a j e r o Sport 2WD GT Mitsubishi s Refresh midsize SUV that aims to blend r u g g e d capability with family comfort. First impression, the design has been sharped, the face is more angular, the grille border and the LED signature light give it a t o l s t a n d on the road. The body proportion still favor a tall roofline and long wheelbase. วิชแปลงเป็นท bon ัวร exactly ์เรลอินเทอร์เน็ตสเปซสำหรับผู้โดยสารและคารโก้สมอลล์ดีเทลไลท์เดอะสคาลเท็ดบอนเนตโปรโนนส์วิวอาร์เชสและเดอะแบล็คเอาท์เอ็กเซนต์ออนเดอะจีทีทรีมไลฟ์เดอะลุคจากฟังก์ชันแนลทูพรีเมียมวิดอัลเกตติ้งแฟลชีอันเดอร์เดอะบอนเนตเดอะปาเจโร่สปอร์ตสติกวิดมิสซูบิชิสโมเดลสองจุดสี่ลิตรเทอร์โบชาร์จดีเซลอาร์เคเทกเจอร์เอเทอร์วินเทอร์โบเดรเวทีฟในเมนี่มาร์เก็ตท่าทู่ดิลิเวอร์สตรองมิดเดิลทอร์วิชอีสเอ็กซักต์ล The official figure y o u see on many dealer pages and spec s h e e t put peak power in the b o n p a r k of the low 180s h o r s e t o w e r and torque close to the 430 Nm, mark, which is plenty for daily driving, towing and highway o v e r t a k e On the road, the Pajero Sport 2WD GT f e e l composed. Ride right quality is firm but controlled. It's clear Mitsubishi p r i o r i t i z e robustness and load carrying ability over c a t h y city suspension. ดั้งเฟิร์มเซตต์เอาไปอีดีวิดเอนเรนยูแครริ่งปาร์เซนเจอร์ออโตอิงเบย์คอสเดอร์ชาร์ซิสดีเอสแอนด์วอลโล่แอดเลนเชนจ์ออนเดอร์ไฮเวย์ฟีลคอนฟิดเอนท์เดอร์สเตียร์ริงอีส์เวทเดอร์จัสไรฟ์ออฟแอนด์เอสยูวีออฟดีไซน์นอตอันปร่าพรีเชเชอร์ไล่เอสปอร์ตคาร์บัดพยาดเดทเบิร์นแอนด์โฮเนสอัคเซลเลเรชันฟรอมเดอร์สองจุดสี่เทอร์โบอีสเปรดูอัลแอนด์มัสกูล่ารัทเธอร์แดนเอ็กซ์โลซีฟยูเก็ตเอสซาทิสฟีอ แอน8สปีดอ well ินมอสต์มาร์เก็ตชิพสมูทลี่โพรดิงเกียร์เวลเวนดูอาร์ค4โอเวอร์เทคฟูลเอลอิคโอนอเมียดิพ end วินลี่ออนฮาวยูไดร์และวิชมาร์เก็ตแมปเดอะอีซียูยูเซสบัดเดอะทวินเทอร์โบสองสี่ดีเซลอีส์คุณมีที่ที่ในอีกเซกเมนต์คาดการณ์แบตเตอรี่เซลล์ออนลองทริปและไฮเวย์ครูซิ่งแดนอินสต็อปสตาร์ทเอ่อบั้นทราฟฟิกฟอร์ดส์ฮูดูเอลอตของทัวร์อิง มิสูบิชส์ลัตเตอร์เฟรมรูทแอนด์ปิกอัพเดอร์ไอด์อันเดอร์พิเนียงมีเดอะปาเจโร่สปอร์ตวันเป็นเดอะล่าสุดในค่ายไลท์แฮนดิ้งบัดอิทแม็กซ์อัพสำหรับดั้งวิดูรับกิตี้แอนด์เรียลเวิลด์คับบิลิตี้อินไซต์เดอะจีทีทรีมอัพเกรดเดอะแมตติเรียลแอนด์เทคเอ็กเพียร์เรียนซอฟต์ทัชเซอร์เฟสแวร์ยูเอ็กซ์แบ็กเดมเลเทอร์อลเลเทอร์ไลท์ซีฟวิดคอนทราสต์เตชิงแอนด์เอเดอร์เวิร์สคอปปิทดั้งคีฟคอนโทรลโลจิคอไลฟ์เพรสเดอะอินโฟเทน โน้ตสตีป์เรียนนิงเคอร์ฟเรียลีกรูมอีสเตเนราสแตงทูเดอะลองวิลเบสแอนด์เดอะทิรด์โรว์ไวเบสฟอร์คิดออชชาร์ดเบิร์ดโฟร์แฟลตทูเอ็กเทนคาร์โก้สเปซเวนยูนิทอิทพร็อพติเคิลทัสเชสไลท์มัลติเพล็กยูเอสบีพอร์ตเอคูลเกิร์บบอคออนซัมวาเรียนแอนด์คอนฟิกเรเบิร์นคาร์โก้ไทดาวส์โชว์มิสุบิชิเรเมมเบอร์แดร์บูยเออร์อินดีสคลาสวาลูยูเทลิตี้แอสมัชแอสโพลิชเซฟตี้แอนด์ไดรเวอร์เอ็ดอินเดอะจีทีอินคลูดเอก อัดพิบครูสออนเซอร์เทนแพ็กเกจเดสไลท์สปอร์ตมอนิทอเริงเลนกีฟแอสซิสและมัลติเพลเอียร์แบกมิซูบิชีแฮส์บีนบาลานซิงแอดวานซ์เซฟตี้เทคไวท์อัพอฟดับิลิตี้บัดอิสเวิร์ดเทคกิ้งโลเคอลสเปกไลส์บีคอสอเวลาริตี้แคนดิเฟอร์คันทรีบายคันทรีอิฟยูคอมเพรชิ่งไรวาลซัมคอมเพเตเตอร์เมย์แฮส์ไลท์ลี่มอร์แอดวานซ์ไดรเวอร์แอสซิสตันสวิตต์แอสตันดาร์ดโซ่คอนเฟิร์มวิชฟีเจอร์อ่าอินคลูดอินยูมาร์เก็ตสจี Visibility forward is very good. i d e d by the high sitting position, but the long rear overhang mean parking sensor and cameras are important in everyday life. fortunately, the gt ten d to include a 3 6 0 degree camera or at least a multi view rear camera in many region. storage s cubby are decent and the center console design keep thing tidy. Cabin noise is controlled at cruising speed but the diesel character and a firmer suspension mean you notice more mechanical noise under load compared with a soft suspension petrol SUV. On the subject of price and value, there some variation by market. In s o v i c e a s i a n market and Australia, the p a j e r o Sport position is sell as a value proposition against r i v a l like the Fortuner, Everest and Isuzu MU-X, you getting ladder frame robustness, seven seat practicality. แอนเอโพรเฟน2.4เทอร์โบดิเซลแอนเอพรายดั้งอันเดอร์คัตสำหรับไรว์เวนอยู่ลุกแอนเดอะสเปกฟอร์สเปกคอมเพรชันออฟฟิเชียลดีลเลอร์ลิสต์โชว์ดั้งเดพังดิ้งออนทรีมแอนทันทรีเดอะปาเจโร่สปอร์ตแคนบีสิมพลิฟิเคียนลีชิเปอร์ดั้งสำหรับไรว์ไวออฟเฟอริงซิมิลาร์ทัวร์อิงแอนโหลดคาบิลิตี้อเวฟักเตอร์อินโลเคอล์เทอเซสวอร์แรนตีแพคเกจเดสแอนอินคลูดเซอร์วิสแพลนเว้นอิเวลูเลตติ้งไฟแนลพรีซิ่งอิฟยูแอนแอดเวนเจอร The Pajero Sport Chassis, Ground Clearance, and d r i g e t r a i n Option are real assets. The 2WD GT is primarily for on-road comfort and efficiency, but r e t a i n many of the structural benefits of its c w d sibling. If off-road heavy-duty work is regular on your list, consider the c w d variant for the full set of terrain modes and locking d i f f e r e n t i a l For urban families who want occasional t r i p to the m o u n t a i n The 2WD GT is a smart compromise, comfortable, efficient, and capable enough for w i t h e n d l o a d and long highway haul. In terms of d r a w b a c k the driving experience one match the refinement of monocoque SUVs f o c u s f p u l e l y on on-road comfort. Interior plastic on lower trim can feel a bit hard compared to premium r i v a l Also, feature availability is very regional. What comes standard in Australia or Thailand may be optional elsewhere. โซเช็คเดอร์ล so ็อกเกลสเปกชีฟแคร์ฟูลลีไฟนอลลีอีฟแอปโซลูต์ฟูลอีโคโนมีออเอเปเทโร่ไฮบริดพาวเวอร์เทรนด์อีสยัวพิอริตีดิสดิเซลเฟิร์สสตรัทติจีไม่เนอท์บีไอเดียลโซหูชูดบายเดอะปาเจโร่สปอร์ตสองดับเบิลยูดจีทีอีฟยูวอนเอพรักติคอัลโปรบัสเซเวนเซดเอสยูวีวิจิ้งอินโทยิงแอนโหลดคาบิลิตี้เอมัสกูล่าดิเซลเอนจิน and a price that gives you more real-world usefulness per dollar it's a very persuasive choice. if you want the quietest cabin, the softest ride, or the absolute latest in semi-autonomous driving hardware, look at monoco rival and higher tech trim from other brands. overall, Mitsubishi has retained the Pajero Sport's defining strength: durability, torque, and practicality. while modernizing the style and tech so it feels current for 2026. if you're in the market, บุกเอเทสไรด์วิดยูโรคาลเดลเลอร์และทายเดอจีทีออนบอทไฮเวย์และเอโหลดเด็ดคอนดิชันทัชเดอะเบสเวทูซีเอฟเดอะบาลานซ์ออฟคอม포ต์แอนด์คาปาเบลิตี้แมเชสยูนิตแทนก์ฟอร์วอชิงอีฟยูไลด์รีวิวฮิตสมัครไลด์ดรอปยูคำถามออร์เอ็กทิเวนวิดเดอะปาเจโร่สปอร์ตในเดอะคอมเมนต์แอนด์ยูซียูอินเดอะเน็กวิดีโอซอร์เซสฟอร์เดอะสเปกแอนด์รีจิเนียลพรีซิ่งยูสอินดีสรีวิวอินคลูดออฟฟิเชียลมิสซูบิชิรีจิเนียลเพจเอสแอนด์รีเซนต์ม ไ can นาวกิฟต์ยูเ16ต่อ9ตำเนือโพรมแอนดสามช็อตพันี่วุ้กไลฟ์โฟเดอร์เฟิร์สิบเซกัน